สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาเพาะเมล็ดผักบุ้งนะคะทำยังไงให้เขางอกขึ้นได้งามนะคะลำต้นแข็งแรงแล้วก็ใบใหญ่ใบเขียวเนาะช่วงนี้อะไรก็แพงเนาะผักที่ขึ้นง่ายนะคะ ก็คือผักบุ้งนี้เองยายปังก็จะพาไปผสมดินปลูกแล้วก็เพาะปลูกเมล็ดผักบุ้งเนี่ยค่ะ เราจะใช้หยอดลงหลุมแบบนี้นะคะยายปังก็จะไม่ใช้หวานเนาะเราจะไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยยายปังก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะคะรองก้นกระถางเอาไว้แล้วค่ะ ส่วนกระถางนะคะใช้กล่องโฟม ท่านผู้ชมจะใช้กระถางอะไรก็ปลูกได้นะคะ ปลูกได้หมดละค่ะยายปังก็จะใช้กล่องโฟมเนาะส่วนดินนะคะยายปังก็ใช้ดินถุงเนี่ยค่ะยายปังก็ซื้อมาถุงละ10 บาทนะคะ ท่านผู้ชมจะใช้ เป็นดินถุงแบบไหนก็ได้นะคะ ส่วนดินถุงนี้ยายปังก็จะใช้เป็นดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวแกบดำใบก้ามปูด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นปุ๋ยคอกเป็นขี้วัวเนาะและจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นใบก้ามปู ที่ยายปันหมักเอาไว้นะคะ ส่วนกาบมะพร้าวสับยายปันลองก้นกระถางแล้วเนาะแล้วก็ใช้เจาะรูด้วยนะคะ ก้นกระถางของเรายายปังก็เทดินลงไปเลยนะคะ อยู่ที่เรานะคะ ดินถุงเนี่ยค่ะ กระถางเราใหญ่แล้วก็ใช้เยอะหน่อย กระถางเล็กก็ใช้น้อยหน่อยเนาะ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกผักบุ้ง ต่อมายายปังก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ที่ยายปันเตรียมไว้นะคะ ประมาณ1ส่วนเนาะเราก็กะเอาไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นใบก้ามปูที่ยายปันหมักเอาไว้นะคะ ยายปังก็จะมาผสมดินปลูกนะคะ ก็จะมีปุ๋ยคอกมีใบก้ามปู ส่วนดินถุงเขาก็มีธาตุอาหารอยู่แล้วเนาะ ที่เราซื้อมาค่ะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะ ใบก้ามปูเนี่ยค่ะ มีไนโตรเจนสูง ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกเหมือนกันนะคะทำให้พืชผักของเราใบเขียวใบงาม การเพาะเมล็ดนะคะ เพาะไม่ยากเลย เพาะง่ายๆยายปานไม่ได้แช่เมล็ดผักบุ้งนะคะ ใช้เป็นซองแบบนี้แหละค่ะ ที่เหลือเราก็เก็บเอาไว้อีกนะคะ ไว้ปลูกต่อเนาะ ก็มัด เราก็ใช้น้ำรดให้ชุ่มเลยนะคะ รดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะ รดวันละครั้ง ส่วนมากนะคะยายปานชอบปลูกพืชผักอยู่ในกระถางนะคะ รักษาง่ายแล้วก็บำรุงก็ง่ายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดอื่นนะคะยายปานใช้ปลูกในกระถางหมดเลย เพราะว่าเราปลูกไม่เยอะ ปลูกไว้เก็บกินเองนะคะ ผักกาดนะคะ ที่ยายปานย้ายต้นกล้ามาปลูกนะคะกำลังงามเลยนะคะบำรุงใส่ปุ๋ยแค่นั้นเองผักบุ้งนะคะ ก็ใบเขียวใบงามนะคะ อันนี้ได้ประมาณ 4-5 วันแค่นั้นเองละค่ะ 3 วันเขาก็งอกแล้วนะคะ ผักบุ้งเนี่ยค่ะ เป็นผักที่ขึ้นง่ายมากเลย ท่านผู้ชมก็ลองไปปลูกดูนะคะ ไปเพาะดูนะคะ เมล็ดผักบุ้งเนี่ยค่ะ เป็นผักที่ขึ้นง่ายมากและโตเร็วด้วยนะคะ 3 วันแค่นั้นแหละค่ะ เขาก็งอกแล้ว เราจะได้มีผักของเราไว้เก็บกินนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ